สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม หลัง comeback ขึ้นเวทีหมอลำอีกครั้ง ณัฐ สุรศักดิ์เขาจะรู้สึกยังไงบ้าง ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันได้เลยค่ะ
ก็รู้สึกคิดถึงนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาทำหน้าที่ที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็รักนะครับก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ขอบคุณบอสโจนะครับขอบคุณผู้บริหารที่ให้นัทได้กลับมาสร้างสรรค์ผลงานให้กับแฟนๆเพลงได้ติดตามรับชมครับ
อ่ะแล้วรอบนี้มาไม่ได้อยู่วงเดิมมาอยู่สาวน้อยลำเพลินเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็กดดันเล็กๆเพราะว่ามันเป็นอ่าอีกหนึ่ง หน้าที่ของเราที่เราได้รับโอกาสมากขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นหน้าที่ที่โตขึ้น
ค่ะ
สำหรับการแสดงบนเวทีของของวงสองหรือหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นก็คือนัทได้ทั้งเต้นด้วยแล้วก็ทั้งร้องด้วยก็เป็นอะไรที่แบบว่ากดดันแล้วก็เป็นหน้าที่ที่มันแบบหนักหน่วงพอสมควรครับ
เราเราเลือกเองไหมว่าเราจะเต้นด้วยหรือว่าไงหรือว่าพี่เขาแบบเอ้ยนัดลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เลือกเองครับผมเลือกเองแล้วก็เอ่อขอขอยกมือขอขอเองว่าจะเต้นเพราะว่าหนึ่งคือเป็นเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย
ค่ะ
อาจจะเป็นความชอบแบบว่า ชอบเป็นคนชอบเต้น
เออ
เต้นแบบไม่มีท่าเต้นหน้าเวทีก็เป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วก็เลยแบบว่าอยากลองท้าทายความสามารถตัวเองว่าในบทบาทแบบเนี้ยเราสามารถทำได้หรือเปล่าครับประมาณนี้
อืมแล้วเป็นยังไงพอได้เต้นจริง
เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยตั้งแต่ซ้อมเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็คุ้มกับกระแสตอบรับที่ที่มัน feedback กลับมาว่าเออเออชื่นชมในในสิ่งตรงนี้ซึ่งทุกคนอาจจะแบบ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะไปเต้นใช่ครับก็หนักพอสมควรในช่วงของการเก็บตัวช่วงปิดวงครับผมก็มี ครูสอนเต้นที่น่ารักมากๆคือพี่ชายวัศิวดลนั่นเองครับแต่ว่าอยากจะกระซิบบอกว่าถ้าเต้นยากมากเลยเหนื่อยมาก <laughs> แต่ว่าก็น่ารักดีใช่ท่าต่างๆครับผม
ๆก็คือถ้าเราไม่ได้ร้องเราก็ไปเต้น
ใช่ครับก็
เป็นแดนเซอร์ใช่ปะ
เป็นแดนเซอร์ก็จะมีในช่วงสคริปต์ของเพลงเราก็ถ้าช่วงไหนเราร้องแล้วก็ร้องช่วงไหนที่ไม่ได้ร้องก็มาเต้นสลับกันไปแบบนี้ครับผม
ค่ะ แบบนี้สองแรงเนาะ
สองแรงครับผม
ระหว่างร้องกับเต้นเนี่ยตอนนี้ หน้าหน้าพ่อพ่อแม่แม่เขากรี๊ดตอนไหนมากกว่ากันตอน
ผมว่าน่าจะเป็นตอนเต้นนะครับ <laughs> เพราะว่าแบบ feedback ที่มันกลับมาคือเขาแบบเออมันแบบเห็นเห็นเขาตัดลงแล้วก็อะไรต่างๆมัน เขาพูดถึงมากกว่าเราเองแล้วตอนนี้ เหมือนอะไรที่มันเหมือนเขาเห็นแปลกใหม่ในตัวเราอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ดูฟิตมากไงแบบว่าเราแบบทั้งร้องเพลงทั้งเต้นด้วยในในในคืนคืนหนึ่งมันเยอะไหมมันหนักไหมสำหรับเรา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อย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 กว่า กว่าทุกปีที่เป็นหมอลำมาเป็นปีที่เหนื่อยมากที่สุดเลยอะไรเงี้ย
เออ
ข้างหน้าอาจจะดูฟิตแต่ว่าพอลงไปหลังเวทีไปแล้วต้องยาดม <laughs> เข้าเลยแบบนี้ใช่ครับ
เออแต่ก็สนุก
สนุกสนุกครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการเขาเรียกว่า บริหารร่างกายออกกำลังกายและการร้องเพลงปอดอะไรมันจะได้แบบ ฟิตครับผมชกขึ้นชกก็ชนะเลยอ้าวไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เรียกว่าการกลับมาครั้งนี้หนุ่มณัฐปล่อยของรัวๆ แฟนๆ ได้กรี๊ดทั้งโหมดนักร้องและแดนเซอร์ไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย